เพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ขับรถไปส่งอาหารให้ลูกค้าแล้วดันอยากกินด้วย เมื่อกลางวันผมไปส่งกุ้งเผาให้ลูกค้ามาครับ ตอนผมเปิดกระเป๋าจะหยิบให้ลูกค้า กลิ่นมันหอมฟุ้งออกมาน่ากินมากครับ ตอนนี้ผมเลิกงานกลับเข้าบ้านแล้วครับ ผมจะสั่งไลน์แมนหาร้านกุ้งเผาที่อยู่ใกล้ๆดูว่าพอจะมีไหม และถ้ามีเนี่ยผมจะให้พี่ไลน์แมนที่มาส่งผมนะครับหมุนวงล้อไปด้วยเลยครับ เพราะไม่ได้หมุนนานแล้วครับ แล้วผมก็จะสั่งกุ้งเผื่อพี่ไลน์แมนที่มาส่งผมด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนมาส่งออเดอร์นี้ให้ผม ครับ พี่ ผมขอเวลา 2 นาที พี่เคยดูคลิปผมปะ
เคยดูอยู่
เคยใช่ไหม เคย เล่นไหม นี่นะ พี่จะหมุนยังไงก็ได้ หมุนตรงนี้ก็ได้ หรือหมุนตรงนี้ก็ได้ แรงๆ เบาๆ ได้หมดเลย
งั้นหมุนเลยนะพี่
หมุนเลย เลือกหมุนแบบเบานะ เดี๋ยวมาดูตกที่ไหน หมุนอีกครั้ง หมุนอีกครั้ง หมุนเลย
หมุนอีกทีครับพี่
หมุนอีกที กดหมุนไปเลย พี่ผมเน้นเบานะ 60 บาท เดี๋ยว 60 บาท อันนี้ก็เพิ่มไปจาก 60 บาทก็เป็นกุ้งนะครับ พี่เอาไปกินกับน้องก็ได้ ครับผม ขอบคุณมากนะที่เล่น
ครับ โชคดีครับพี่
จากลูกค้าสั่งกุ้งเผาแล้วผมอยากกินครับ สู่การแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไลน์แมนครับ ขอบคุณไรเดอร์น้องอีฟด้วยนะครับที่ร่วมกิจกรรมเล็กๆของผม ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอยากแบ่งปันให้ กินกุ้งให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากกินกุ้งแบบผมนะครับ กดสั่งไลน์แมนได้เลย ขับขี่ปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ